สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดความเห็นแตกสองฝ่ายสาวโดนจอดรถขวางในปั๊มใช้ตีนถีบรถคู่กรณีเป็นเรื่องราวที่มีผู้คนวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากโดยความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งว่าเหมาะสมหรือไม่โดยเพจเรสเก้าโพสต์คลิปผ่านทางแพลตฟอร์ม X เป็นคลิปในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมีผู้หญิงสองคนพยายามดันรถที่จอดขวางรถของเธอที่จอดอยู่ในช่องซึ่งหากเป็นการดันโดยปกติคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทว่าทั้งคู่กลับใช้เท้าถีบรถที่จอดขวางให้เลื่อนออกไปทั้งนี้ผู้โพสต์เขียนข้อความระบุว่าเสียงแตกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งบอกว่าจอดขวางแบบนี้ก็สมควรโดนถีบรถแล้วอีกฝั่งบอกว่าเขาก็ใส่เกียร์ว่างให้เลื่อนได้อยู่ใช้มือหรือดันหลังก็ได้มั้งหลังคลิปถูกโพสต์ออกไปทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมทั้งคนจอดรถขวางซึ่งน่าจะหาที่จอดรถที่ไม่ต้องขวางรถคันอื่นขณะที่คนดันรถก็น่าจะใช้วิธีที่ดีกว่านี้โดยไม่ต้องใช้เท้าถีบรถของคนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ